วันนี้เรามาเรนดอมกันนะทุกคน ใครกำลังคิดถึงคุณเวลานี้เรามาดูกันนะ ใครคนนั้นที่คิดถึงคุณเวลานี้ เรามาดูกันนะทุกคนเป็นดวงแรนดอมนะทุกคน ใครกำลังคิดถึงคุณเวลานี้เรามาดูกันนะ ใครเป็นคนคิดถึงคุณเวลานี้เรามาดูกันนะทุกคน เป็นดวงแรนดอมนะทุกคน ใครคิดถึงคุณเวลานี้ ขอห้าใบนะ ใครกำลังคิดถึงคุณเวลานี้ สี่ใบ ห้าใบ คนคนนี้เคยมีประเด็นกันมาก่อนนะทุกคน คนคนนี้เขารักคุณมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คนนี้เป็นคนที่ลุ่มหลงคุณนะ ขอเซ็นเซอร์นิดหนึ่งนะทุกคน เป็นคนที่มีความรักต่อกัน เป็นคนที่มีความรักต่อคุณ เขาหลงคุณนะ คนคนนี้นะทุกคน The Devil ความรักที่ลุ่มหลงนะ อืม เขาคิดมากคิดเยอะนะ เมถุนตุลกุมธาตุลมนะทุกคน เขาเครียดมากนะ เขาคิดถึงคุณมาก เขาเครียดมากนะทุกคน ธาตุลมนะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะทุกคน คนนี้เป็นคนทางไกลนะ อืม คุณสองคนเคยมีความรักกันมาก่อนเห็นไหมเขาทุกคน คุณสองคนเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อนนะ เคยมีความสุข เคยมีความ เป็นหนึ่งอันเดียวกันนะ เขารู้สึก คิดถึงมาก เขา เสียใจนะทุกคน ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากจริงๆนะ สิบดาบ เขารู้สึกเสียใจ เขารู้สึกผิดหวังบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะ แต่เขาคิดถึงคุณมากนะ อาจจะคุณสองคนเคยมีประเด็นต่อกันมาก่อนนะทุกคน ต่างคนต่างหันหลังให้กันใช่ไหม บางทีเขาคิดถึงคุณมากนะตอนนี้นะ เวลานี้นะ เรามาดูกันนะ อือหือ The Lover เขามีความรักต่อคุณนะทุกคน คนต่างไกลคนนี้ The Lover นะ ขอเซ็นเซอร์นะทุกคน The Lover คนนี้เขารักคุณมาก เขาคิดถึงคุณมากนะ คุณสองคนเคยเป็นคู่กันมาก่อนนะทุกคนตามหน้าไพ่นะ สองถ้วย กรกฎพิจิกมีน คุณเคยเป็นคู่กันมาก่อนนะทุกคน คนเคยมีความสุขอยู่ร่วมกันมาก่อนนะ แต่ตอนนี้คุณสองคนน่าจะมีปัญหาต่อกันนะทุกคนสิบดาบเก้าดาบ ต่างคนต่างแยกย้ายต่างคนต่างอยู่นะทุกคนแต่ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะเขาคิดถึงคุณมากจริงๆทุกคน The Devil ใต้สำรับนี่เขาลุ่มหลงคุณมากนะทุกคน The Devil เขารักคุณนะเขาลุ่มหลงคุณมากนะทุกคน The Lover เขายังรักคุณเขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากนะทุกคนคนทางไกลคนนี้คิดถึงคุณมากจริงๆนะทุกคน